อ่ะพี่อ้วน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 อ่ะพี่อ้วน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 อ้วนโอ้ดูพี่อ้วนดูพี่อ้วนเอออุ้ยตีลังกาด้วยสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาพบกับช่องแมวยิ้ม channel อีกแล้วครับ วันนี้เราจะให้น้องออกกำลังกายก่อนก่อนกินอาหารครับ มาดูกันคิดถึงน้องมากเลยวันนี้พอทำงานกลับสองทุ่มทุกวันเลย น้อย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  ชอบมากน้องน้อยเนี่ยดูดิน้องน้อยจอมตะปับอืมอืมโอ้ อันนี้ดูนะดูนะดูนะนะนะครับเอ้ยน้อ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 ย ตีมเอามั่งตีมเอามั่งอ่าสองตัวนี้จะเป็นคู่สีกันครับเพื่อนๆคู่สีกัน น้องจะเป็นคู่สีกัน อ้าวเออนั่นนั่นดู ออกกำลังกายก่อนครับวันนี้ เดี๋ยวค่อยกินอาหารพี่อ้วนมาลูกมา อ๋อวอร์มก่อนอู้ เออเออ ตีหัวแมว พี่อ้วนมาเร็วลูก พี่อ้วนยังไม่ยอมมาพี่อ้วนกินน้ำอยู่ครับเชื่อ น้องน้อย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  ตีตุ๊ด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 ตีติม ติมนี่ติม ติมลูกติม ออกกำลังกายก่อนเดี๋ยวก็กินอาหารกันชึก เดี๋ยวน้อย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  อันนี้นี่ นี่แน่นี่แน่ เอาติมอยู่นิ่งทำไมอะติมฮะติมต้องคึกคืนติมต้องแมวคึกคืนอืมอ่ะโดดติมโดดโดดแล้ว ติม เออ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 อ่ะพี่อ้วนมาแล้วครับพี่อ้วนมาแล้วกินน้ำเสร็จแล้วออกกำลังกายก่อนเดี๋ยวค่อยกินอาหารเออเออพี่อ้วนเชื่อเชื่อเชื่ออ่ะพี่อ้วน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 เอ้ย ทางนี้พี่อ้วนทางนี้อ่ะตั้งท่าแล้วตั้งท่าแล้วเอออ่ะพี่อ้วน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 อ่ะพี่อ้วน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 อ้วนโอ้ดูพี่อ้วนดูพี่อ้วนเออ อุ้ยตีลังกาด้วยโอ้โหดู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 คึกมากเลยพี่อ้วนคึกมากเลย อ่ะตีตุ๊ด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  อ่ะตีตุ๊ดตีตุ๊ดตีตุ๊ดลงมานี่ลงมาเนี่ย พี่อ้วนลงมานี่มาเร็วเอ้ยเอ้ยตีมเอามั่งนะตีมเอามั่งเลยเห็นพี่อ้วนเล่นสนุก เอ้ยเอ้ยพี่อ้วนลงมานี่ลงมาเร็ว พี่อ้วนครับลงมาเลยโอ้ตีมตีมตีมอ่ะ น้องน้อยมั่งน้องน้อยมั่งเออตีตุ๊ด ตีตุ๊ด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 พี่อ้วนเลยมาอ่ะพี่อ้วนพี่อ้วนอ่ะพี่อ้วน ไหนไหนไหน โอ้โหน้อยไม่ยอมน้อยไม่ยอมน้อยจะเล่นก่อนน้อยจะเล่นก่อนเออ เอออ่ะมาไปเออเออเดี๋ยวพี่อ้วนนะครับเดี๋ยวพี่อ้วนเออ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  ดูครับดูครับเพื่อนๆดูดิเออเออ อ่ะพี่พี่อ้วนอ่ะพี่อ้วนพี่ไหนพี่อ้วนพี่อ้วนพี่อ้วน เดี๋ยวพี่อ้วนเดี๋ยวพี่อ้วนตั้งท่าเต็มแย่งซีนเต็มแย่งซีนเอออ่ะพี่อ้วน เออ มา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  ชื่อ ติมมั่งอืมอืมติมเนี่ยสุดยอดแมว อืม นี่ครับติมสำหรับติมอะกลางลังกากลับหลังเลยครับ ว้าเห็นไหม วับลังกากลับหลังเลยครับเพื่อนๆโอ้โหค้างค้างค้าง เอ้า นี่ดูครับ นี่ชูเชื่อ กล้องไม่ทันไม่ทันนี่ นี่ดูครับ ติมนี่น้องน้อย อ่ะอ้วนพี่อ้วนพี่อ้วน พี่อ้วนปล่อยเร็วพี่อ้วนปล่อยก่อนครับพี่อ้วนปล่อยเร็วพี่อ้วนปล่อยเร็วพี่อ้วนปล่อยเร็วครับพี่อ้วนปล่อยเร็วครับ พี่อ้วนปล่อยให้พ่อก่อนเร็วพี่อ้วนไม่ยอมปล่อยแล้วเพื่อนๆพี่อ้วนปล่อยเร็วลูก อ่ะปล่อยก่อนปล่อยก่อนโอ้ติดเล็บติดเล็บโอ้ติดเล็บติดเล็บเอาใหม่เอาใหม่ เจ้าอืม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 จึงจึงจึงอันน้องน้อยมั่งอันน้องน้อยมั่งอันน้องน้อยมั่งใครหิวยังหิวยังโอ้โหพี่อ้วนดูพี่อ้วนครับดูพี่อ้วน พี่อ้วนคึกแล้วพี่อ้วนคึกแล้วโอ้โห พี่อ้วนพี่อ้วน พี่อ้วนอืมอืมอืม อ่า ชื่อ ดูครับ เป็นไงครับวันนี้ยิ้มกันยังมีความสุขกันยังครับว่า น้องๆเล่นกันมีความสุขมากครับเดี๋ยวก็ จะให้กินอาหารครับ โอ้โหดูเต็มครับดูเต็ม <laughs> ดูเต็มครับเออ ติดตุ๊ดเต็มเต็ม อ่าครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้อาหารน้องครับแล้วก็ตอนเล่นเสร็จก็จะมีให้อาหารน้องครับให้นั่งพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวค่อยให้อาหารน้องครับออกกำลังกายออกกำลังกายครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมสวัสดีครับ